ทีละนายยาเขียว เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยาเขียวหรือยาชาครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปแล้วพาราดอนไอ้ดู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  นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับฮอร์โมนพศวัตรใส่ซ้ายโอ้ย มันเอาเรื่อง เดินต่อครับพ่อแม่พี่น้อง บอลขยับไปแล้วไอ้หนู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  go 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 ตั้งใหม่ครับอัครพลเฮงประเสริฐแล้วเสียโยยศพลยศพลแหวนใส่โดนหนักไปได้แล้วจะสวนสำได้แล้วจะสวนสำหรับพศวัตรจันจุลีแทงบอลยาวไม่ผ่านทีละในยาชายาเขียวไปแล้วว่าทีละในทีละในรถไฟฟ้าโอ้ย ไป ใช้แล้วก็ชัยพฤกษ์นี่แล้วก็ฉันพุทธบาลมาดูคู่นี้ครับไปเลยเด็กแหวนมันนั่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 น ได้ใช้ขวา ขวาเฮ้ยเรามาอีกแล้ววัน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 มันนั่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 นมันนั่นวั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 น แล้วก็ไม่ผ่านเสรีพงษ์หานกลางออกบอลในโตกลับมาใหม่พชวัตรหมุนเจอกับยังไงทีละไหนบิดมาทางซ้ายทีละไหนหลบหนึ่งทีละไหนฟาว เอาครับท่านผู้ชม ลูกนี้ฟรีคิกครับ ของ บี เอ็น เอส โสพล ใส่ ฟาวไม่มีสัญญาณเดินต่อ ใส่ขวาได้ไหมแล้วให้มาทางซ้ายซ้ายทับ go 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 แหวนตะพันแล้วก็เดินต่อมาที่พาราดอนเจอกระโสพลโตกลับมาใหม่สำหรับเบียร์และสปอนลำเลียงมาบอลไหลซ้ายใส่ขวา go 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 พ่อแม่พี่น้อง เอาละครับสองหนึ่งครับมาแชมป์ลาเบเดสแล้วก็แล้วก็ ไม่มีอะไรในกอไผ่เดด มาว่าแวว มาแล้วมาแล้วนั่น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 เดี๋ยวดูและดูจังหวะนี้ซ้ายอิทธิเดชไหลใส่โอ้โห เย้แค่ พาราดอน พาราดอนบิดมาทางซ้ายพาราดอนดึงขวาพาราดอนย้อนคืนกลับมาใหม่แล้วตอนนี้ยิงไกลไม่ผ่านจะฟุกพีรนัท และบิดมาทางซ้ายครับที่อิทธิเดช เล่นหนึ่งสองยึกยักไหลอิทธิเดชโยกซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โห ยศพลแล้วก็ไหลมาที่ธีรนัยโยกชิบหายไปแล้วธีรนัยโยกโคสวยใส่ซ้ายมากเลยไม่ผ่านแล้วก็แล้วก็ใส่ขวาติดเซฟโอ้โห อิทธิเดชมัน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 ไม่ผ่านแล้วที่บอลไม่ฟาวโตกับไป บี เอ็น เอส ชาบอลยกโอ้โหรู้ทันก็ กำลังสนุกกำลังสนุกไม่เป็นไร นะครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับมาเล่นด้วยกฎกติกาครับอยู่ในกฎกติกาทั้งคู่เฮ้ยโอ้โห ลีไหลเข้ามาในแดนกลางกับอับแล้วผลเสียบอลแล้วจะสวนกลับของ B N S Sport ไปแล้วเว้ยไปแล้ววะ B N S Sport มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า บายไปให้ไปแล้ว ปุชวัต ลูกสูตรแตะบิดขยับสับซ้ายโอ้โห ใจเย็นๆวัยรุ่น โอ้โหเอาครับเล่นสู้กันในเกมกีฬาครับอย่างสมศักดิ์สมศรีแล้วก็แล้วก็โอ้โห สุดยอดถือว่าสุดยอดนี่แหละครับเขาเรียกว่ามืออาชีพ โสพล ทีไหนโอ้โห แล้วก็เดินต่อมากลับมาทางซ้ายอยู่ที่บดินทร์บดินทร์แทงมาในแดนกลางแล้วก็เสียบอลแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพับพับพับโอ้โห ทันทีครับสำหรับเบเนสมาที่บอลโสพลโสพลบิดมาเจอกับศิวนัทศิวนัท ศิวนัทศิวนัทไหลซ้ายโก้ ไป พลิกกินเข้ามาแล้วพอแม่พี่น้องไปต่อสำหรับธนรู้อยู่เลยเสียบอลกับที่โสพลต่อกับมาใหม่เบเนสบอลให้มาที่ทีนาในทีนาในใส่โอ้โหออกหลังไป ไปต่อตุ้งเดียวสำหรับไอ้หนูสู้ไปถอยมัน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  โก้ โก้ โสพลให้มาที่ทีดนัยยาเขียวแล้วก็ไปที่โยยศพลพาลงมาหนึ่งลงมาสองแล้วก็แล้วก็แล้วก็โอ้แล้วก็โก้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 